ไปครับ อะรู้นันลัน มาไปมูมาทองคำมาเชียว เบียร์รัวๆเบียร์รัวๆ ไปครับโคน โคนขึ้นไป มาตามครับผม ทิมเลยเบียร์สูง ชึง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  ไปครับไปครับ น่ากินเลยไม่ต้องกินเยอะ ไปครับเม็ดไป ดันครับผม จ่อไว้ครับ ดันขึ้นไปครับ กินเข้าไป ทำทำ ทิมเลยแล้วกัน กินบ่เพ่กล้ากินบ่ล่ะ โน่กินตัวนั้น อ่ะเรากินตัวนี้ก่อนครับเราจะกินม้า อืม เราจะกินเรือครับ โอ้กินตัวนั้น เราจะกินเรือครับ โอ้ให้ยอมกินเว้ย อ่าเราน่าจะคุ้มอยู่นะจริงๆ ต้องเลือกแล้วละไพร่โคนเขาต้องตายตัวหนึ่งนะครับ โอ้เอามากินกันครับ โอเค กินก็ปล่อย ทีมครับผม ตอนนั้นนะ ไปครับ ถึงเฉียงถึงเฉียง อืม กินเข้าไปครับ อ่าลูกก้อนหนึ่งที่ กินเข้าไปครับ ปุ่มปุ่ม อ่าลุกเข้าไปก็หนึ่งที่ ตึมตึม ลุกหนึ่งทีไปไหนนะ ให้กินม้าหน่อยดีวะ กินม้าหน่อยดีกว่าไหม ขยับนิดหน่อยครับขยับนิดหน่อย ทิมลูกเข้าไป ลูกเข้าไปหนึ่งทีครับ เร็วเข้าไปในรูเร็ว กินมา ยอมเสียเว้ยเฮ้ยกินเข้าไปครับ เตรียมลุกดีไหม ชึบชึบชึบ ลุกหนึ่งทีดีกว่าท่านผู้ชมตัดจังหวะนะครับ อ่ากินม้าครับ เสร็จแน่นอนนะผม <laughs> มาไป ม้าโดด โอ้เอาว่ะ โดดครับ ไปครับผม กินครับ แยงครับผม โอ้ ไอ้นั่นซะด้วยเว้ยเฮ้ย อืม โดด ไปครับผูกไว้ก่อน กินครับผม อืม ทำอะไรอ่ะ จะมากินแล้วก็จะมาดันใช่ไหม ไปครับโดดครับ ไปครับเม็ด เดี๋ยวเราจะเล่นม้าผูกมานะครับไม่เป็นไร เทร ปาโคน นั่นแน่รู้ตัวไปครับ ไปครับ ทำไรดันตัวนั้น ทิมม้าตัวนี้ก่อนดีไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ว่ะต้องกินเว้ย แป๊บนึงนะถ้าเรากินชึบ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  อืม นะกินไปก่อนก็ได้นะครับ สาวม้ามาแย่เว้ยเฮ้ย นะทีมขึ้นไป ไปครับคุณ โคนขึ้นไป ถอนเหรอครับ ไปครับโคน อ่าหนึ่งตาแล้วกัน โอ้มีการพิ้ว ไปครับ จากโดดนะเนี่ยโดดลุกไปเกิดอะไรขึ้นนะอ่ะโดดตานี้ก่อน กินสองเหรอไม่ให้กิน อ่าหลวงตับดีไหม ต้องวนป้องกันก่อน ไปครับ มาขึ้นครับผม ไปกันใหญ่เลยเร็ว สักหน่อยดีไหมเนี่ย ต้นนั้นต้นนี้ จะทำอะไรวะ จะโดดม้ามา ผมดันขึ้นไปหนึ่งทีเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาน่าจะเอาม้ากินนะ ม้ากิน เขาน่าจะเอาเรือกินนะผมเดา น่าจะเอาเรือกินนะครับ โอเค อย่างนี้ไม่เป็นไรครับ ดันตัวนี้ก่อน กินเข้าไปครับ คือเราจะเอาแล้วไง เราจะเอาแล้ว กินเข้าไป แยงเข้าไป กิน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  สองตัวมงมา อ่ะ มาจอตรงนี้เลยดีกว่า ตึงตึง นะชักลงมาครับผม นั่นแน่ ทิมไว้เฮ้ย ทิมลุกทิมกิน อ่ะกินเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะ อือฮึอือฮึ อยากจะกินนะเนี่ย อ่ะ ผูกไว้ก่อน เอาเรือมากดซิรออยู่ผมรอรอเขาเอาเรือมากดอยู่เนี่ย เรือกดเป้าเรือกดเป้า อ้าวพี่ พี่ฆ่าตัวตายนะรู้ตัวว่ามันแบบเนี้ย โดดเลยครับผม พี่ฆ่าตัวตายนี่หว่า ตายเลยครับผมบอกเลย ตายแล้ว ยังไงก็แพ้นะครับ หรือเปล่าวะ เขาต้องโดด เขาต้องยอมเสียมา เอามามาให้ให้ผมกิน ยอมเสียมาเว้ยกินเข้าไป ยืดชีวิต ยืดชีวิต ลุกหนึ่งทีครับ กินก็ปล่อย ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไป นั่นแน่ อ่ะ มาหนึ่งตาแล้วกัน อุดอู้อยู่ตรงนี้แหละ เอาไง เอาเรือมาคว้างควันเด้ เอาเรือมาอุดเร็ว นั้นโคนหายนะครับ ทางเดียวก็คือต้องเอาไม่เอาเรือมาป้องกัน เฮ้ย พี่ โคนหายนะ คุณบีนะครับไป เบียร์ขึ้นครับ ทิมเลย เบียร์สูง ปลายเม็ด โคนครับ ด้านครับ สร้างโครงสร้างเบี้ยสูง เปิดครับผม ไปครับ ไป จ่อไว้ จ่อไว้ นั่นครับ ไปครับ เตรียมตบขุน นั่นแน่ เดินขึ้นไป จ่อหน้าคุณครับ ด้าน กินกระป๋อย หงายดีครับ รออะไรล่ะ ถอยไปไกลๆถอยไปไกลๆถอยไปไกลๆเลย กินครับผม นั่นแน่ เอาเม็ดมาแลกไว้เฮ้ย ถอยดีครับรอเลยล่ะหนี ดันตัวดันไว้เฮ้ย ไปกระจายกำลังนิดหนึ่ง โอ้จะกินเราเว้ยเฮ้ย ลุกต่อมาไปเลยดีไหมอย่าเพิ่งดีไหมอือฮึอือฮึ ไปครับถอยครับ ชิบชื่อดือ ไปครับโดดตาเดิม อ่าเชื่อมเลย มันเชื่อม โอ้ก้าวราวเว้ยเฮ้ย ม้วนครับม้วน กินก่อนครับกินก่อน อือฮึ เม็ดไปครับ กินครับผม เม็ดไปครับ กินเวียตัวนี้ดิ ชับชาดาดำปลาผูไว้ก่อนครับ ต่อเม็ด โดดครับมา กินเข้าไป ดันขึ้นไปครับ กินเข้าไป โอ้ กินนี่ครับรอเลยล่ะ อ่ะไป ล็อกตรงนี้ไว้ก่อน คนเขาขยับไม่ได้นะครับ นะลุกหนึ่งที่ โดนลุกไล่แล้วได้ปะ โดนลุกล่อตัวนูนได้นะครับแต่ยังครับผม โดดมามาตัวนี้ อ่ะชักลงมาชักลงมา ต่อเว้ย อ่ะผูกไว้ จับมาไว้นั่นเอง กินเรือมาเร็ว ไปกินตัวนั้น กินครับ กินครับ เขาถอนมาไม่ได้นะ โอ้กินเลยเว้ย กินเข้าไปครับ อือฮึ อ่ะลุกหนึ่งที เขาต้องขึ้นไปผูกโคนนะท่านผู้ชม เมื่อนั้นโคนหาย ไปครับผม ตีประชิดน้องมา ไป เชื่อมเชื่อมเชื่อม เฮ้ยเขาลุกกินได้นี่หว่าลุกกินเบี้ยได้หรือเปล่า อือฮึอือฮึ อ่ะหงายตัวนี้ก่อนแล้วกันชึบชึบชึบ กินเบี้ยครับกินเบี้ย อ่ะทีมลุกไปก่อนหนึ่งที โอเคแยงมาครับแยงมา ไปครับผม แย่งโคนครับ ไม่ได้แย่งโคนเดี๋ยวเดี๋ยวเขากินนะครับไม่ได้เราต้องมากินเบี้ยตัวนี้ กินตัวนี้เลย ถอยก่อนครับถอยก่อนครับ นี่ครับกระเถิบกระเถิบ กิน กินกระบอย แยงครับผม หนีไปไหนครับหนีไปไหน หนีไปตานนั้น ได้ขึ้นไป ชึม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  นี่ครับผม ไปครับ โอ้โดดตานั้นเว้ย ได้ขึ้นไปตัวนี้ ตึงตึง ชักลงมาครับชักลงมา ไปครับโคน เอายอมแพ้เว้ย